ลำดับต่อไปนะคะ วงดนตรีไทยนะคะจะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ ขอขอบพระคุณท่านธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี
สวม ชีพข้าพระบาท ถวาย อภิวาทบาทธุลี นฤบดี ดิโลกราช พัทธวิสัย ผ่านเผ่าพระเนตรพระ ปก เกล้า ไพรฟ้า อยู่เย็น สวง ชีพขอ ทูล สนอง ถวาย ของพลามา มหาไทย เอ่ยเฝ้า ฝ่ายขวา กลาโหมเอ่ยเฝ้า ฝ่ายซ้ายตามที่บ่โยกย้าย อยู่พร้อมเพรียงกัน เฮ วันนี้ เอ่ย วันนี้วันดี แสนสุรเส นี จะเล่น ระบำ ลายละเบง บำเรอทรงธรรม วันนี้เอ่ย วันนี้วันดี แสนสุรเส นี จะเล่น ระบำ ลายละเบงบำเรอทรงธรรม จะผูก พจน์ เป็นบท ระบอง จะเลือกทำนองให้ร้องคมคำ สอดสำเนียง กับเสียงดนตรี ให้เข้า ที จะเต้น จะรำ จะเป็นถ้อยคำขอถวายพรชัย จะผูก พจน์ เป็นบท ระบองจะเลือกทำนอง ให้ร้องคมคำ สอดสำเนียง กับเสียงดนตรี ให้เข้า ทีจะเต้น จะรำจะเป็นถ้อยคำขอถวายพรชัย ด้วยสำราญสำเริงหฤทัย พระ ภูวนายได้ชัยชรา เอ่ย เฮ เฮ ขอพระเอ่ยขอพระตรี สุรี พระจักรปาณีและบิดา มา สามพระองค์จงพิทักษ์ราชา ขอพระเอ่ยขอพระตรี สุรี พระจักรปาณีและบิดา มหา สามพระองค์จงพิทักษ์ราชา สมเด็จ อมรินทร์ แรมบูรพทิศ พระยมศักดิ์สิทธิ์ สถิต ทางขวา พระ พิรุณ ระวังหลังพบ พระภัยศพ เธอสิงอุตรา ขอสี เท วา ช่วยรักษา พระวงศ์ สมเด็จ อมรินทร์แรมบูรพทิศ พระยมศักดิ์สิทธิ์ สถิต ทางขวา พระ พิรุณ ระวังหลังพบ พระภัยศพ เธอสิงอุตรา ขอสี เท วา ช่วยรักษา พระวงศ์ พระ ลักษมี ยุพดี ชมยง ขอให้ พระองค์ทรงศรีสวัสดิ์เอ่ย เฮ ขอให้ พระองค์ จงพ้นภัยผ่านเข็นใจ จันทานจงบันดาลวิบัติ ขอ ให้ พระองค์ จงพ้นภัยผ่านเข็นใจ จันทานจงบันดาลวิบัติ ขอจงนิรทุกข์ขอ จงนิรโศก และนิรโรคอัน นตรายขจัด ขอจงนิรทุกข์ขอจงนิรโศก และนิรโรคอันตรายขจัด ใครก็เห็นก็จงเห็น รหัส อุบาทอุบัติสารพัดอย่ามี อุบาทอุบัติ สารพัดอย่ามี กาลกินีจงประลาดประไล กาลกินีจงประลาดประไล ศัตรู ภายนอกจงออกตัวไกล ศัตรูภายใน จงประไล ลานชน ศัตรู ภายนอกจงออกตัวไกล ศัตรู ภายใน จงประไล ลานชน พระจอมสกล จงสถาพรเอ่ย เฮ ขอให้ พระองค์จงเกษมสำราญเสวยรมสมภารบริวารสลับสลอนขอให้ พระองค์จงเกษมสำราญเสวยรมสมภารบริวารสลับสลอน เจริญศักดิ์เอ่ยทรงพลสิทธิ์ เจริญพริษ ริปูสยบสยอน เจริญศักดิ์เอ่ยทรงพลสิทธิ์ เจริญพระฤทธิ์ ริปูสยบสยอนพระยศแพร่ ลายอย่ารู้หาย รู้หย่อน พระเกียรติกระชอนทุกนครมาคัน พระเกียรติกระชอนทุกนครมา คัน หิรัญยสุวรรณบรรณาการมากมา หิรัญยสุวรรณบรรณาการมากมา สมบูรณ์ สมบัติ พิพัฒน์โภคาเสวยสุขทุกทิวาชันวันสายืนยง สมบูรณ์สมบัติ พิพัฒน์โภคาเสวยสุขทุกทิวาชันวันสายืนยง สิ่งใด พระประสงค์จงประสิทธิ์ เถิดเอ่ย
ค่ะจบลงแล้วนะคะสำหรับการแสดงชุดแรกนะคะ